ยี่สิบสาม ที วาย Full Team เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่สะสมตระกูล ที วาย เยอะที่สุดในเซิร์ฟนะครับ ยี่สิบสอง ที วาย ยี่สิบสาม ที วาย Full Team ครับผม กิจกรรมสำหรับสายฟรีมาแล้วนะครับ เพียงแค่คุณแชร์เท่านั้นครับ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับลูกบอลและก็กระเป๋าสวยๆจากคาร์ด FIFA Online สี่ ยี่สิบสามฮีโร่นั่นเองครับ กิจกรรมง่ายๆเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook ของ อี เอ Sport FIFA Online สี่ Thailand ได้เลยนะครับ ระยะเวลาวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ นี้เท่านั้นครับ เพียงแชร์ลง Facebook แล้วก็ติด แฮชแท็ก เอฟ โอ สี่ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม Hero กันด้วยเด้อผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ดูครับ ยี่สิบสอง ที วาย คือแบบนี่คือบวกแปดทั้งหมดนะครับที่มีนะ ดูโอ้โห ยี่สิบสาม ที วาย มีประตูด้วยนะครับ ตัวท็อปที่สุดคือมีหมดนะครับ ยี่สิบสอง ที วาย ยกเว้นแค่คริสเตียโนโรนัลโดกับเออร์ลิงบอลอาลันแค่นั้นเลยนะครับ
Okay.
นอกนั้นคือมีครบเครื่องครับ ยี่สิบสาม ที วาย มีอยู่มีอยู่ทั้งหมด สิบ ตัว มีทั้งหมด สิบสาม ตัวด้วยกันนะครับ สิบสี่ ตัวรวมกับประตูด้วยนะ มีสตีเฟนเบิร์กบุยนะครับ โบจาอิกาลาสอิกาเลียสด้วยนะครับ โคโรมัวนี่ครับ ฟิมปรง ชูเล่อาคูน่าคูลัส ยูเมโด โฟฟาน่า โดอัน นูเนส คามาดะ แล้วก็เป็นทางด้านของยาวเฟลิกนั่นเองนะฮะ เรียกว่าทุกตำแหน่งอัดแน่นมาด้วยนะครับ คือเอาจริงเนี่ย ถ้า เอฟ พี มันเปลี่ยนเป็นสองร้อยสี่สิบเรียกได้ว่าได้ทำได้ full team เลยนะครับ แต่คืออาพี่เปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันครับคำว่าเสน่ห์ของปี ยี่สิบสอง ที วาย กับ ยี่สิบสาม ที วาย พี่ก็ยังยกให้ ยี่สิบสอง ที วาย มีเสน่ห์มากกว่าด้วยนั่นเองนะ เราไม่ต้องดูอะไรเยอะเลย ปี ยี่สิบสอง ที วาย เนี่ยมีทั้งกอเรสกา มีทั้งคิมมิก มีทั้งอีซินเย่ มีทั้งเบนเซม่า มีแบบตัวดีๆเยอะมากๆเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยพวกเอ่อเคียซ่า บูโน่ เฟอร์เนโทมัส มุลเลอร์เนี่ย ซึ่งปี ยี่สิบสาม ที วาย ที่แบบว่าทำออกมาในเกมเนี่ยถามว่าดีไหมในความคิดพี่คือมันเป็นสายเลือดใหม่มากกว่าดูดิสิบตัวเนี่ยแทบจะไม่มีตัว meta เลยที่เล่นอยู่นะครับ ดูดิคามาดะเนี่ยก็เพิ่งขึ้นมาใหม่เพิ่งมาดังก็เลยทำให้ติด ยี่สิบสาม ที วาย ไปด้วยนะครับ คือพี่ก็ยังรู้สึกว่า ยี่สิบสอง ที วาย มันก็ยังคลาสสิกตลอดกาลแล้วพี่ก็ยังยืนยันว่ามันยังเล่นได้อยู่แล้วทางด้านของ ยี่สิบสอง ที วาย นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จัดทีมเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ยี่สิบสาม ที วาย เนาะจาเฟลิกคามาดะนูเนสโดอันแต่พี่บอกเลยว่าคนที่เล่นดีที่สุดของวันนี้คือทางด้านโดอันนะครับคือพี่ไม่รู้นะให้ความรู้สึกเหมือนกับเราเล่นซองคือมินเวอร์ชันถนัดเท้าซ้ายเลยนะครับแล้วยิงเท้าขวาได้ด้วยถือว่าไม่แย่ครับมี skill เลี้ยงบอลมียิงไกลถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับแต่คนที่พี่รู้สึกว่าค่อนข้างผิดหวังนะคือคนนี้ครับทางด้านของคามาดะเนี่ยมันรูปร่างแบบมันสูงผอมแล้วพี่รู้สึกว่ามันทำอะไรมากไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับที่เล่นดีๆเนี่ยเอาจริงเนี่ยโฟฟาน่าเนี่ยโอเคตัดบอลได้กิลเมโดยิงไกลพอได้ครับส่วนกองหลังเราขอไม่พูดถึงแล้วกันก็ถือว่าเป็นปกติ standard อยู่แล้วแต่พี่รู้สึกถ้าเล่นดีๆจริงๆเนี่ยโคโลมัวนี่เนี่ยเต็มสิบแค่สักเจ็ดแล้วกันมันก็ยังอาจจะมีบางมุมที่แบบว่ามันไม่ได้เหมือนเอ็มบัปเป้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันเป็นเอ็มบัปเป้เวอร์ชันที่ถนัดเท้าซ้ายสามประมาณนี้ครับส่วนสตีเฟนเบิร์กบุยเนี่ยเบิร์กฮุยเบิร์กอุ้ยแล้วแต่เราเรียกเท้าซ้ายเนี่ยไม่มีปัญหาแต่เท้าขวาก็อาจจะแบบว่าเออเลยนิดนึงนั่นเองนะครับก็เอาจริงเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมสำหรับยี่สิบสาม ที วาย ถ้าใครแบบว่าชื่นชอบตระกูล ที วาย ที่แบบว่าเป็น limited เนี่ยก็ถือว่าสะสมได้ไม่แย่แน่นอนครับแล้วก็วันนี้เนี่ยแผนที่เล่นก็จะเป็นประมาณนี้ลองไปปรับตามดูแล้วกันนะฮะน้องๆหนูๆสำหรับใครที่แบบว่าชอบหรือใครที่แบบว่าอยากให้รีวิวแยกตัวไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูแล้วกันเดี๋ยวตามไปดูว่าด้านใน ยี่สิบสาม ที วาย จะเฟียวสักแค่ไหนครับ
หากใครกำลังมองหา ไอ ดี เทพๆราคาถูกต้องที่นี่เลย ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีม M ล้วน ทีมพร้อมเล่น ของใหม่อัปเดตตลอด นอกจากนี้ยังมีบริการโอน M รับดึงนักเตะหายากและอื่นๆอีกครบวงจรใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เซิร์ฟเวียดนามโอ้โหเวียดนามนี้ยูเซบวกแปดก็เห็นมาแล้วอะเวียดนามหรือเซิร์ฟจีนไม่ไม่รู้เลยเอา ไหลมาที่โดอัน โดอันก็เรียบร้อยนี่ครับแม่ลูกนี้สกัดพลาดครับกองหน้าชาวญี่ปุ่นคนนี้ครับล็อกแบบว่าครึ่งๆสวยๆครับนี่โดอัน ฮึบ หลอกนี้หลังหักก็ใส่เลยครับ สวยงามครับโดอัน นำไปก่อนครับโอ้โหหน้านี้หน้าเหมือนพี่เลยดู <laughs> พี่ป๋องบอกหน้าเหมือนพี่เลยนะ แหมโดอัน อ้าวพลาดแล้วครับเสร็จชูเล่ครับ เสร็จชูเล่อึบ มาแล้วขวาครับ darwin nunez ครับลากมานูนเยส ต่อกันหนึ่งที เรียบร้อยนี่ครับ darwin nunez ครับแม่เราไม่มีใครเข้าบอลแล้วก็ต่อไข่เข้าไปทำประตูอย่างนี้ก็ไม่พลาดครับ นูเนสดูครับไปแล้วครับ ปึ๊บต่อไข่สวยๆหนึ่งทีแล้วก็ low shot ไปโอ้โหเรียกว่าไม่พลาดแล้วหน้าเหมือนด้วยครับ darwin nunez ยี่สิบสาม TY บวกแปดครับ มาครับ ไปแล้วครับนูเนสโอ้โห ติดเครื่องเอ้าบังอยู่ครับ ไหลไปที่โดอัน โดอัน นูเนสครับโอ้โหโดอันประสานงานกับนูเนสครับ เบาเบาโอ้โหแล้วกวาดด้วยเท้าซ้ายครับโอ้โดอันเล่นง่ายนะ โดอันเล่นง่ายนะเนี่ยไอ้ยี่สิบสาม TY บวกแปดเนี่ยเอ้ย นูเนสสองประตูก็วันนี้ขวาโล่งเอาแล้วครับที่คลาซุสเหรอวะโอ้โหชื่ออะไรวะเนี่ยอ่านยากจัดโอ้โห อืม เรียบร้อยโอ้โหนูเนสโอ้โหเติมช่องนะ เติมช่องนี้ โอ้โหแล้วเติมช่องนี้นูเนสครับแฮตทริกเลย บอลเหมือนต่อบอลกันเหมือนไม่มีอะไรครับลูกนี้ดูดิอยู่ดีปุ๊บ killer pass วิ่งอ้อมมาเลยครับโอ้แล้วก็แปรลูกนี้ก็ไม่พลาดนะครับ สามเม็ดครับนี่นูเนสด้วยเป็นไง เปิดมาที่โดอันโดอัน killer pass มา นูเนสอีกแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โหโดอัน นี่มันคู่หู โดนูนี่มา โดนูนี่มา โดนูโดหนูอะไรอ่ะ โอ้โหนูเนสยิงใส่ก้อยครับเฮ้ยโดอันเล่นดีนะเนี่ยไอ้ญี่ปุ่นเนี่ย เฮ้ยเอาเกินนะเอาเกิน อุ้ย คืนก่อนครับ คามาดะ ฮึบ นูเนสไปดิครับโอ้โหนูเนสซัดไปก่อนเลยเดี๋ยวขอปรับกันเลยพี่ลืมปรับอันนี้ครับเออใช้ทั้งหมดดีครับ แม่แล้วคามาดะไหลให้จ่อๆอย่างนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ โอ้โห กระแทกลูกนี้รู้เหลืองรู้เหลือง มาครับนูเนสไหลขวามาที่เบิร์กรุย เบิกบุยเรียบร้อยครับโอ้โหเบิกบรุยเบิกบรุย เข้าซ้ายนี่คือนักเตะเท้าซ้ายอยู่แล้วอย่างที่รู้กันนะครับปั่นดี โอ้โหแล้วจ่าย killer pass ไปเลยครับบรุย ลงไปทุ่งแล้วกดครับโอ้โห บอลนี้แบบว่าพุ่งดีจัดนะเฮ้ย เออพี่ลืมบอกนะ วันที่หกนะครับอีกสองวันเนี่ย เอ้ยเอ้ย วันที่หกหยุดไลน์แล้วก็โดอันยิงเข้าไปก่อนครับเนี่ยเล่นอย่างง่ายอ่ะนักเตะญี่ปุ่นน่ะโดอันน่ะดูดิโป่ง นี่เล่นง่ายนี่ stat ร้อยสิบแปดด้วยนะโดอันอะไรเนี่ยนี่เล่นอย่างง่ายเลยอ่ะเราส่องได้เลย เออ มาแล้วครับเฟลิก เฟอร์มาครับโดอัน โดอันเล่นชิงหนึ่งสองกับนูเนส หนีนูเนส นูเนสก็โอ้โห อย่างง่ายครับลูกนี้นูเนส บอลเหมือนไม่มีอะไรแล้วมาเองคนเดียวแบบว่าอยากจะเกิดก็ขอต้องเปิดไปก่อนครับปุ๊บปุ๊บโอ้โหพลิกตัวหนึ่งทีปุ๊บต่อใครอีก แล้วก็จิ้มเบาๆโอ้โห มันช่างลงตัวจริงๆครับ darwin nunez อ่ำจริงวิ่งไปไหน โอ้โหนูเนสเมื่อกี้แม่งโอ้โหส่งช่องหนึ่งมึงวิ่งอีกช่องหนึ่งไปนูเนส โฟฟาน่าครับ ไปนูเนส ติดเครื่องไปดิ เออ จะไปเหลือเหรอฮะลูกนี้ครับโอ้โหนูเนส คนส่งช่องหนึ่งวิ่งไปอีกช่องหนึ่งโอ้โหจะบ้า โอ้โหแล้วลูกนี้ก็ไม่พลาดครับยาวเฟลิกหลุดเดียวไปแปรได้ขวาครับโอ้ สุดปลายมือครับนี่นะนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดของเชลซีณเวลานี้ครับเจ้าเฟลิกเดือนละเยอะอะยอเรนเต้อะเฮ้ยอะอะไรปากกูพูดเลย <laughs> เฮ้ยโอ้โห darwin nunez มาแล้ว นูนเยสเดี๋ยวไปเหลือเหรอครับมาเองเหรอครับ first touch มาลูกนี้ จูจูจู darwin nunez ครับแม่ไหลไปแค่นี้เอาจริงนะช่วงนี้ตัวจริงนี่คือได้ drop เป็นตัวสำรองคือเยอะมากนะครับแต่พอลงเล่นในเกมนี่ค่อนข้างพริ้วเลยนะฮะดาวิน กักเป <laughs> แฮร์รี่นูเนส หนึ่งศูนย์ไปก่อนโอ้ยบักบุย เฮ้ยไหลมาอีกไม่ล้ำด้วยนูนเยส อุ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยบังก่อน โดอันดิครับจะไปเหลือเหรอนี่ นี่แหละครับตัวที่พี่รู้สึกว่าเล่นง่ายสุดในยี่สิบสาม ที วาย เนี่ยครับโดอันเนี่ย คือพี่รู้สึกว่ามันเล่นง่ายในที่ดีคือแบบว่ามันอารมณ์เหมือนเหมือนซองฮึงมินเลยอะมีส่วนร่วมกับเกมแล้วรู้สึกว่ารู้สึกนักเตะเอเชียนี่รู้สึกว่าจะเป็นลูกรักของเกมกาลีน่าเลยนะฟีฟ่าเลยนะเอเชียเล่นดีทุกตัว <laughs> เล่นดีทุกตัว โอ้โหดูโดอันโอ้โหดูมันเล่นดิ ที่เล่นดีจัดนะโดอันเนี่ย ไปแล้วครับ โอ้โหเฟลิกเฟลิก ยิงจะไปเหลือเหรอครับเฟลิกซ์ส่งให้นูเนสแล้วก็ low shot บริเวณกรอบเขตโทษเข้าไป สี่สอง ครับปิดเกมครับ เปี้ยงโอ้โหแล้วเป็นอเลโอล่า on goal พอดีด้วยครับ สวยงามสวยงาม จบไปเป็นที่เรียบร้อยก็ลองปรับหลายหลายๆตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นคามาดะนูเนสโดอันลองไปปรับหน้าเป้าหลายๆตัวนั่นเองนะแผนลงตัวก็น่าจะเป็นประมาณนี้นั่นเองที่รู้สึกว่ามันลงตัวกับ
Okay.
ยี่สิบสาม ที วาย นะปกติเราก็ใช้ไปทางด้านของเบิร์กวีนะครับแต่ว่าคามาดะเนี่ยเอาไว้ลงแอคเป็นนักเตะเอเชียนะประมาณนี้นะก็อย่างที่รู้ๆกันครับใครเคยมีความหลังกับนักเตะคนไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูแล้วกันก็เดี๋ยวจะพยายามทำออกมาให้เรื่อยๆก็คือเป็นปีใหม่ล่าสุดก็จะเป็นปีรีเทิร์นเนสล่าสุดก็เดี๋ยวจะมีให้ดูแล้วกันอยากรู้เป็นตัวไหนหรือใครที่แบบว่ามีนักเตะอะไรที่อยากให้รีวิวก็ทักแฟนเพจ Facebook เส้นสนามได้เลยแล้วกันครับรีวิวฟรีไม่ได้เสียตังค์ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ